มาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นขายดีของรถยนต์มือสองเลยก็ว่าได้เพราะว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ แล้วราคาถูกกว่ารถป้ายแดงเยอะมากๆ เปิดท้ายอย่างนี้ แค่ปลายนิ้ว แค่นี้เลย นี่ เป็นระบบไฟฟ้าโซจึงนะคะ เบาะนั่งแล้วสบายมากค่ะทุกคน อันนี้คือถ้าเอนอีกหน่อยนึงคือหลับได้เลย แม้กระทั่ง USB ชาร์จแบตก็มีมาให้ 2 ช่องด้วยกันนะคะ คือนั่งข้างหลังก็สามารถชาร์จแบตได้เหมือนกัน เราตรวจเช็คทุกอย่างให้นะคะ ก่อนจะส่งมอบถึงมือคุณ เพราะฉะนั้นซื้อรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ไปบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับมินไมค์ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นขายดีของรถยนต์มือสองเลยก็ว่าได้เพราะว่าออปชั่นเยอะราคาไม่แพงค่ะ นี่เลยค่ะ MG ZS นะคะ 1.5X Sunroof ตัวนี้นะคะ ปี 2023 ค่ะ ราคาเพียงแค่ 629,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ วิ่งแค่ 20,000 กว่ากิโลเองนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ แล้วราคาถูกกว่ารถป้ายแดงเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นตัวรถกันเลยค่ะ ว่าน่าเล่นขนาดไหน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนของออปชั่นด้านนอกกันก่อนว่าข้างนอกเนี่ยเขามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็บอดี้สวยขนาดไหนสีจึ้งขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะน้องจะเป็น MG ZS นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนรถครอบครัวเลยก็ว่าได้ เพราะว่าข้างในกว้างมากนะคะ แล้วก็สเปคตัวรถเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แต่เรื่องประหยัดน้ำมันก็คือก็โอเคระดับหนึ่งนะคะ ตัวรถเขาจะเป็นสีดำนะคะ ไฟหน้านะคะ ก็จะทรงรูปแบบแบบเฉียวๆนิดนึง อารมณ์เหมือนประมาณว่ากรีดอายไลเนอร์สวยคมกริบนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีระบบ Follow Me Home ด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย คือดำแบบ ดำดุเลยนะคะ อันนี้มองตรงๆก็เหมือนปากปลาวาฬเนาะสวยดีนะคะ สัญลักษณ์ MG ใหญ่โตมโหฬารนะคะ แล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามีกล้องแบบกล้องรอบคันเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีกล้องมีเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ นะคะ อยู่ครบเลยนะคะอ่ะมาต่อกันด้านข้างหน่อยจ้ะกระจกมองข้างนะคะ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะจ๊ะ ที่เปิดประตูเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมระบบอัจฉริยะนะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ แหลกหลังคาด้านบนมีนะคะ อันนี้ถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะคะ หลายคนก็มองว่า ความสวยงามของตัวรถนะคะ แต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะขนของขนอะไรเยอะๆบางทีแล้วข้างหลังไม่พอก็สามารถขนด้านบนได้นะคะ เพราะตัวแหลกตัวนี้ก็สามารถผูกของเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะมาด้านท้ายกันหน่อยจ้ะท้ายของเขาไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็จะมีเสาอากาศเป็นตัวครีบฉลามนะคะ แล้วไฟท้ายของเขาด้านท้ายของเขาวันนี้พูดผิดบ่อยจังเลยวะ ด้านท้ายของเขานะคะ เป็นระบบเปิดแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะ3จุดด้วยกันนะคะ เปิดท้ายอย่างนี้ แค่ปลายนิ้ว แค่นี้เลยนี่ เป็นระบบไฟฟ้าโซจึงนะคะ แล้วจะบอกว่าเขามีระบบป้องกันนะสมมติว่าเรากำลังเก็บของอยู่ แล้วบังเอิญว่าอีกคนนึงอาจจะไปกดโดนแบบปิดท้ายอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะเป็นเหมือนระบบ safety อะค่ะ เวลาที่ฝาท้ายโดนตัวแล้วนึงก็คือเขาก็จะหยุดเลยไม่หนีบเราแน่นอน อันนี้พิสูจน์ไปแล้วแต่ อย่าพิสูจน์อีกเลย <laughs> จริงๆก็ทำให้ดูได้แหละ เพราะว่าลองแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็นี่เลยข้างในกว้างขวางมากนะคะ มีพรม 3D มาให้พร้อม อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าของติดตั้งมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงเหมือนกัน แล้วเขาก็พับเบาะได้นะ คือถ้าพับเบาะแล้วคือกว้างเลยอะ ปึ้ง นี่เห็นไหม คือสามารถปูที่นอนนอนได้สบายๆเลยนะคะ มีไฟฉุกเฉินอยู่ที่ด้านท้ายแบบนี้นะคะ ข้างล่างเป็นไง นี่ คือรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ เขาก็จะเป็นบล็อกเติมลมฉุกเฉินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำยาเติมยางนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะคะ น้ำยายังเต็มอยู่เลย นี่ นะคะ แล้วก็จะเป็นตัววัด อันนี้ แล้วก็มีสายลากจูงนะคะ นะคะ ด้านข้างหลังเก็บของได้เยอะนะคะ อย่างที่บอกว่าพับเบาะได้กว้างขวางขนาดนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้า ปึ้ง นี่คือทุกอย่างยังเดิมหมดทุกจุดเลยนะคะ ทุกคนยังมีรอยแต้มสี แต้มสิว แต้มสีรอย mark เม็ดอาร์ค mark เดิมทุกจุดนะคะ ด้านหลังก็จะมีระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ คือข้างหลังเขาก็สวยนะจริงๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีกล้องหลังนะคะ พร้อมเลนถอยนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเขาก็จะมีเลนถอย แล้วก็ ภาพจะไปแสดงอยู่ที่หน้าจอนะคะ ด้านในนะคะ จะบอกว่าอันนี้จะมีกล้อง 360 องศานะคะ ก็คือสามารถดูได้รอบทิศทางเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเวลาเขาเปิดกล้องเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตัวยางนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะ เป็นแม็กอลลอย two-tone นะคะ แล้วก็อันนี้ยางปีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็ยังใหม่อยู่นะ ดอกยางอะไรยังเต็มอยู่ก็นั่นแหละ ยังโอเคอยู่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูออปชันข้างในกันบ้างนะคะ ว่าออปชันของน้อง MG ZS เนี่ยมีออปชันอะไรบ้าง จะบอกว่าข้างในโซจึ้งมากทุกคน ออปชันดีเลิศประเสริฐ จึ้งสุดๆ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ภายในของ MG ZS คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าออปชันคือโซจึ้งอย่างที่บอกนะคะ ราคา 400,000 กว่าบาททุกคน แต่รถมีหลังคา Sunroof มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมาก นี่ แค่ปลายนิ้ว กดไป เปิดปึ้ง นี่เป็นระบบหลังคา Sunroof นะคะ เธอจะขับรถไปชมวิว กินลมชมวิวชมธรรมชาติ หรือเธอจะแบบไปนอนดูดาวก็คือแบบ จึ้งในราคา 400,000 กว่าบาท ได้รถสวยหรูเลิศหรูอลังการขนาดนี้ แล้วก็จะบอกว่าค่างวดก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนะ แล้วก็คือใช้งานง่ายมาก อันนี้ก็กำลังปิด Sunroof อยู่นะ สวยมาก นะคะ นี่แค่น้ำจิ้มนะ ออปชั่นแค่น้ำจิ้มนะยังมี Sunroof เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะ พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีเลย แล้วอันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดตั้งเพิ่มมานะคะ เป็นเหมือนมือจับเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบบบางคนเขาไม่ชอบจับหนังจับอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะชอบจับความแบบ ลื่นนิ่มๆนิ่มๆลื่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่พอจับแล้วมันก็รู้สึกแบบจับถนัดมือดีนะ เวลาแบบที่แบบเป็นมีอะไรมาครอบแบบนี้นะคะ แล้วจะบอกว่าพวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชัน เธอเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลด้วยเธอ เดี๋ยวฉันสตาร์ทให้ดู นี่ดับปึ้ง เห็นไหม สตาร์ทปุ๊บ ปึ้งเป็นไง แค่หน้าจอก็จึ้งแล้วบอกแล้วว่ารถรุ่นนี้นะคะเขาโซจึ้งจริงนะคะ เนี่ยเห็นไหมสวยมากสวยจริงนะคะ มีระบบ cruise control มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าหมดเลยนะคะ กระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลาที่เราล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยก็คือกดล็อกปุ๊บกระจกพับเก็บเรียบร้อยกุญแจรีโมทนะคะระบบ push start ทุกอย่างคือออปชั่นเลิศนะคะคอนโซลตรงกลางไอคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะหุ้มหนังอย่างดีเลยเนี่ยคือจับแล้วแบบ ดูสะอาดมากอะ่ะ ดูดิ ไม่เลอะไม่มีฝุ่นไม่อะไรเลยสะอาดมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลาย Kevlar เนาะเย็บด้วยด้ายสีแดง คือแค่ออปชันตรงนี้ก็คือสวยแล้วนะคะ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เหมือนมีแท็บเล็ตเหมือนมี iPad มาวางอยู่ที่รถเราเหมือนกันนะ เวลาปรับแอร์ใช่ไหมก็นี่ระบบฟอกอากาศปรับแอร์ก็กดจึ้งนะคะ จะปิดก็ปิดเลยนะคะ นี่เห็นไหมเป็นโหมดต่างๆ ก็คือสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ความเย็นนะคะ ระดับอุณหภูมิความเย็นระดับความแรงพัดลมต่างๆนะคะ ก็ปรับที่หน้าจอได้เลยนะคะ นี่ยานพาหนะเราสามารถตั้งค่าได้ไหมแสงไฟตั้งเลยไฟส่องกลับบ้านก็คือระบบ Follow Me Home ที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเราปิดไว้เวลาดับรถก็คือไฟดับเลย แต่ถ้าเราเปิดไว้เนี่ย เวลาเราดับรถปุ๊บเนี่ยไฟก็จะติดอยู่ที่ตัวรถอะจะติดอยู่ประมาณสักประมาณ30วิประมาณนี้นะคะ นี่แหละตั้งค่าตัวรถก็สามารถตั้งค่าได้แบบ ที่หน้าจอได้เลยอะไรอย่างนี้การบำรุงรักษาก็สามารถดูได้นะคะเราอย่าไปตั้งค่าจากโรงงานนะคะอ่ะวิทยุ FM AM เล่นได้นะคะ เสียบ USB อะไรได้หมดเลย และที่สำคัญนะคะ เขารองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะสองอย่างนี้นะคะก็คือไม่ใช่ว่าเราใช้ Android แล้วเอาโทรศัพท์วางไว้แล้วอันนี้ได้เลยไม่ใช่นะก็คือต้องเสียบสายนะคะ จะเป็นสายชาร์จนะคะ ที่เป็นตูด USB แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องบอกอยู่ว่าเป็นช่องโทรศัพท์กับช่อง USB อันนี้ก็คือเอาไว้ชาร์จแบตอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเสียบเพื่อที่จะ เอาโทรศัพท์เราเข้ามาไว้ที่หน้าจอนะคะ ระบบ Apple CarPlay กับหรือ Android Auto นะคะสองระบบนี้ เมื่อเวลาที่เราใช้สองอย่างเนี้ย เราเสียบโทรศัพท์เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ข้อมูลโทรศัพท์เราทั้งหมดอ่ะมันจะเข้ามาอยู่ในหน้าจอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดเพลงจากแอปต่างๆที่คุณโหลดมา หรือแม้กระทั่งระบบนำทางก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวแปลงไฟตรงนี้ นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เขาเรียกว่าที่จุดบุหรี่นั่นแหละ แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวแปลงไฟนะคะ สามารถติดตั้งกล้องหน้ารถยนต์ได้อะไรได้นะคะ นะคะ แล้วก็จะมีที่วางเป็นที่วางโทรศัพท์เนาะ ถ้าเป็นในรุ่นของท็อปก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น fast charge นะเป็นอะไรนะ wireless charge อะไรอย่างงี้ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นที่วางธรรมดานะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยเนาะ มันจะมีเลนถอยเห็นไหมปึ้ง นี่ เลิศโซจึ้ง ตึ้ง เห็นไหมเลิศนะทำเล่นไป ใครอยากจะลองเล่นก็ลองมา สัมผัสดูนะคะ ลองมาสัมผัสดูกันได้นะจ๊ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะรุ่นนี้นะคะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ที่วางของใส่ของวางแก้วน้ำอันนี้ น่าจะเป็นออปชั่นเสริมใส่มานะคะใส่แก้วได้2ใบกล่องใส่ของนะคะก็ใส่ของได้ระดับหนึ่งนะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็เบาะนะคะเบาะคนขับคนนั่งเบาะนั่งทั้งคันเนี่ยเป็นเบาะหนังเย็บด้วยด้ายสีแดงหมดเลยนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนี่สะดวกสบายมากค่ะคุณขาปรับขึ้นสูงต่ำได้อะไรได้หมดนะคะม่านบังแดดทั้งสองฝั่งนี่ มีกระจกให้ด้วยเห็นไหม จะแต่งหน้ากัน จะส่องกระจกส่องความหล่อทางซ้ายแล้วก็ขวาคือได้หมดนะจ๊ะ ลำโพงรอบทิศทางคือถ้าเกิดนั่งข้างหลังแล้วเปิดเพลงฟังก็คือไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยข้างหน้าได้ฟังเพลงอุ้ยหนาว ข้างหน้าได้ฟังเพลงอย่างเดียวเลยข้างหลังไม่ได้ยินคือรอบคันค่ะแล้วดูแบบ กว้างนะคือนั่งแล้วรู้สึกกว้างไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกว่ามันแคบหรืออะไรเลยคือ ค่อนข้างที่จะกว้างระดับหนึ่งเลยนะคะ นะคะก็สวยแหละ MG ZS ตัวนี้นะคะใครสนใจก็มาดูตัวจริงกันได้นะคะที่ร้านของเรานะแม้กระทั่งระบบไฟหน้าเขายังปรับแบบระดับสูงต่ำอ่ะเพราะบางทีรุ่นใหม่ๆไฟจะสูงมากใช่ไหมเราก็ปรับระดับต่ำได้อะไรได้ปรับได้ถึง3ระดับเลยนะคะ สวยอะแค่มี Sunroof ก็คือแบบในราคานี้แต่มี Sunroof ก็คือเจ๋งแล้วนะ จริง เป็นเราเราก็ซื้อแหละเพราะว่ารถมันก็สวยหรูจริงๆอะมี Sunroof มีอะไรด้วยขับสบายแล้วพวงมาลัยนิ่มมาก เธอถ้าเกิดได้ลองนี่อันนี้คือรถจอดอยู่กับที่นะเนี่ยพวงมาลัยนิ่มจริงนะคะ สวยแล้วแบบขับสบายอ่ะมุมมองทัศนียภาพในการมองมุมมองต่างๆคือ โอเคเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะลองไปนั่งด้านหลังดูบ้างนะคะว่านั่งแล้วสะดวกสบายขนาดไหนไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ข้างหลังของ MG ZS นะคะบอกเลยว่า นั่งแล้วเมื่อกี้แค่นั่งรอตากล้องนะคือจะหลับจะเคลิ้มแบบจะหลับจริงๆเพราะว่าเบาะนั่งแล้วสบายมากค่ะทุกคนอันนี้คือถ้าเอนอีกหน่อยนึงคือหลับได้เลยนะคะแอร์เย็นถึงนะคะเย็นฉ่ำถึงข้างหลังเลยไม่ต้องกังวลว่านั่งข้างหลังรถกว้างขนาดนี้เพราะว่าบางคนอ่ะเขาค่อนข้างซีเรียสนะบางคนมาดูรถแล้วบอกว่า อุ้ยรถกว้างรถมันกว้างขนาดนี้แล้วมันไม่มีแอร์หลังอย่างเงี้ยคือแอร์จะถึงหรอบอกตรงว่าถึงจริงค่ะไม่ร้อนไม่อะไรเลยแล้วเมื่อกี้นั่งรอแค่แป๊บเดียวเนี่ยจะหลับแล้วนะคะเบาะก็นุ่มเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะอย่างที่บอกติดตั้งระบบ คาร์ซีทอะไรได้หมดเลยระบบความปลอดภัยต่างๆก็มีทุกอย่างครบนะคะ แล้วก็ที่ใส่ของก็มีทั้งซ้ายและก็ขวานะคะหรือแม้กระทั่ง USB ชาร์จแบตก็มีมาให้2ช่องด้วยกันนะคะคือนั่งข้างหลังก็ สามารถชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วง legroom ต่างๆ อะไรก็คือกว้างกว้างมากไม่อึดอัดเลย นั่งแล้วรู้สึกสบายมากคือคันนี้ใครที่จะเอาไปใช้ในครอบครัว หรือจะเอาไปใช้หารายได้เสริมมาคือตอบโจทย์จริง ๆนะคะ คือถ้าเกิดไปใช้ในครอบครัวก็คือเป็นรถที่กว้างกว้างเลย ขนของเหมาะกับการที่จะเอาไปขนของหรือ ให้ลูกๆนั่งสบายคือเหมาะจริงนะคะ เพราะว่าเขามีความกว้างสูงโปร่งดูนั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดอะนั่งแล้วรู้สึกสบายนะคะ หรือใครจะเอาไปวิ่ง หารายได้เสริมนะคะ ลูกค้านั่งแล้วรู้สึกสบายแน่นอน อันนี้ก็กล้าการันตีกล้า confirm นะคะ เพราะว่าด้วยความกว้างของตัวรถนะคะ นั่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะคะ ก็นี่แหละตอบโจทย์นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้ลองเปิดใจดู MG ZS ไว้เป็นทางเลือกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปี 2023 นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 26,000 เองนะคะ แล้วก็ราคา 429,000 บาท ค่างวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,500 เองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 7 ปี 4.99 ก็อยู่ที่ประมาณ 7,500 นะคะ หรือใครจะเพิ่มดาวน์ให้ค่างวดลดลงก็ได้เลยนะคะ แต่คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้ รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินให้ด้วย 1 ปี 24 ชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณดูคันนี้รับคันนี้หรือทุกคันในร้านก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่นะคะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะมีการตรวจเช็ครถให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะ ตรวจเช็คในที่นี้ก็คือเช็คทุกอย่างความเขาเรียกว่าความพร้อมในการใช้งานว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง ระบบแอร์ระบบไฟต่างๆ เราเช็คให้หมดทุกอย่างรถของคุณจะพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ แล้วคันนี้บอกเลยว่ามันตอบโจทย์จริง ๆนะคะ แล้วก็ใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะ ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษไปด้วยก็คือน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยค่ะ แล้วก็ราคาพิเศษด้วย 429,000 บาท บอกเลยว่าถูกตาแตกจริง ๆ นะคะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคัน ลองเอา MG ZS เป็นทางเลือกค่ะ แล้วจะบอกว่าเฮ้ยไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพราะในเรื่องของราคาเอ่ยออปชันเอ่ยความคุ้มค่าในการใช้งานนะคะ รูปทรงความสวยความเก๋ คือจึ้งทุกอย่างนะคะ ใครอยากจะได้รถสักคันหนึ่งก็ลองเปิดใจเลือกน้องไว้เป็นทางเลือกดูนะคะสำหรับส่วนตัวเคยใช้นะ เคยใช้ MG ZS แล้วก็เวลาขับทางไกลขับอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยพวงมาลัยก็นิ่มนะ อะไรอย่างเงี้ยน้ำประหยัดน้ำมันด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็โอเคแหละเป็นอีกหนึ่งทางเลือกไว้ให้กับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสักคันหนึ่งนะคะ ก็ลองดูตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปจะพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องตัวรถเป็นยังไง แต่รถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เรารับประกันให้อยู่แล้วนะคะ ทั้งเครื่องยนต์และก็เกียร์เนี่ย1 ปีหรือ 10,000 กิโลเลย ดูแลกันให้นะคะ หรือแม้กระทั่งลูกค้าขับรถไปรถน้ำมันหมดรถยางแตกสตาร์ทไม่ติดลืมกุญแจรถอะไรต่างๆ เรามีบริการฉุกเฉินตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูตัวจริงกันได้ลองมานั่ง ลองมาเล่นออปชันดู ลองมาสตาร์ทรถลองมาสัมผัสตัวจริงแล้วจะรู้ว่ารถคันนี้จึ้งของจริงค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนห้องเครื่องต่อและไปกันเลยจ้ะ
ในส่วนของตัวเครื่องนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็มีการรับประกันเครื่องให้นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลแล้วก็เราก็มีการตรวจเช็คให้ก่อนที่จะส่งมอบนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตรวจน้ำยาแอร์ตรวจแบตเตอรี่นะคะ ดูแลให้หมดระบบไฟต่างๆ ดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างเขาเดิมจริง ๆนะคะ ทุกคนนี่ น็อตฝากระโปรงอะไรพวกนี้ยังไม่เคยขันเลยเห็นไหมนี่ แต้มสีต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ คานหน้าไม่เคยถอดไม่เคยอะไรเลย อันนี้ก็คือสามารถเข้ามาดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะจ๊ะ ทุกอย่างเดิมนี่แม้กระทั่งเห็นไหมแต้มสีข้างในทุกสิ่งทุกอย่างคือเดิมหมด ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์อะไรต่างๆ ที่มาจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบเลยนะคะนี่ แต่ละจุดคือเดิมหมดเลยนะคะ ซีลฝากระโปรงก็ เขาเรียกอะไรเล็บจิกได้ นะคะ ก็ทุกอย่างก็คือเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ก็การันตีได้ว่าคันนี้ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ต่างๆ เราก็ตรวจเช็คให้โอ้แบตแน่นมากคอเป็นลูกแตงโมเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะคะ อันนี้ก็คือเราตรวจเช็คทุกอย่างให้นะคะ ก่อนจะส่งมอบถึงมือคุณ เพราะฉะนั้นซื้อรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ไปบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ อยากจะดูด้วยตาตัวเองก็เรียนเชิญมาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเลยจ้า เป็นไงบ้างคะทุกคนถูกใจกันไหมคะ กับตัวรถออปชั่นต่างๆ และก็ราคาถูกแสนถูกขนาดนี้นะคะ ต้องยกให้น้องคันนี้เลยนะคะ MG ZS นะคะ 1.5X Sunroof ปี 2023 คันนี้บอกเลยว่าสวยจึ้งตาแตกรถน่าใช้งานมากๆ ภายในสวยหรูข้างนอกเรียบหรูดูแพงและราคาจับต้องได้ค่ะ คันนี้บอกเลยค่างวดผ่อนไม่เกิน 8,000 แน่นอนสำหรับใครที่เครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะคะ ฟรีให้หมดเลยประกันภัยก็ฟรีให้ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ออกรถวันนี้ได้รับน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็รอทุกคนอยู่ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ มารับน้องกลับบ้านกันได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถสักหนึ่งคัน MG ZS นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้รู้ว่า เฮ้ยไมค์คาร์แกลเลอรี่เขามีรถดีๆ รอคุณอยู่ที่นี่นะคะ อยากได้รถยนต์มือสองนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ รถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ หรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @mc99 ค่ะ หรือจะโทรได้เลยนะคะ 899 8968 ค่ะ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ คุณจะได้รถดีๆไปครองอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลเรื่องขับไปซ่อมไปอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะมินนะคะแล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเอารถอะไรมารีวิวให้ดูโปรดติดตามกันให้ดีๆ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้องไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา